สวัสดีครับหัวเราะอะไรผู้จัดการ
ไม่คลิปนี้ไม่มีอะไรเลย
เออ
คุยกับซ้อสองคน
อ่า ไปตามธรรมชาติคิดถึงซ้อวันนี้มาให้กำลังใจสาวน้อยมาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิงฮักแพงทุกคนทุกคนของสาวน้อย
กำลังใจลูกๆทุกคนใช
ครั่บผมวันนี้ก็ซ้อขับรถหลายรอบไม่เข้ามา จอดที่ไหนฮะซ้อ
อะไรนะคะ
จอดรถที่ไหนครับ
จอดข้างหน้าเลยป่าคนเยอะมากเข้ามาข้างหลังไม่ได้เพราะว่า
เหรอ เออ
เราเข้าไปข้างหน้าแต่แรกแล้วอะค่ะ
ครับผม
ติดยาวเลยค่ะ
เหรอ คนเยอะด้วย ที่จอดรถได้แต่มาอีกครั้งมันมาข้างหลังได้ซ้อข้างหลังก็จอดได้หลังเวทีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
วันนี้ซ้อนุชมาให้กำลังใจ สาวน้อยทุกคนนะฮะ ซ้อพักไปกรุงเทพลงเทพด้วยเปล่าครับ เดี๋ยวไป
ช่วงเก็บตัวก่อน
เก็บตัวเพื่อเป็นเก็บตัวเพื่อ เป้าหมายสิ่งดีๆเข้ามา
น้อง YouTube
ถูก
นี่ไงคุณพ่อน้อง YouTube
สวัสดีครับ
เจอแล้ว เจอแล้วคุณพ่อน้อง YouTube
คุณพ่อน้อง YouTube แล้วต่อไปนี่ชื่อ YouTube <laughs> นะฮะครับผม คุณพ่อ YouTube ครับ
แล้วเป็นไงบ้าง
ครับผม
ป่าก็ไป
ก็ไป
แล้วนอนตรงไหนอะวันนี้นอนไหนอะ
วันนี้ไปนอนกรุงเทพอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าเช้านี้ก็มาจากนู่นเลยใช่ไหม
เลิกแล้วไปเลย ไม่ก็
ก็มาบ้านงานเลยบอก
มาที่โคราชนอนโคราชในตัวเมืองโคราชนอนโคราช
แล้วเข้ากรุงเทพเลยเนาะ
เข้ากรุงเทพเลยเลิก อีก คนต่อไปนี่ YouTube ใช่ไหม ชื่อ YouTube เด็กชาย YouTube <laughs> โอเคก็
มาแล้วพี่ลำเพลิน
ลำเพลิน โอเค
เอาใครจะพาไปล่ะคะ
ครับผม โอเคซ้อ
ไม่มีบอกชวนใครนะ
ครับขอบคุณมากซ้อนะขอบคุณมากครับที่เป็นเกียรติเข้าช่องป๋ามดไม่ได้ชักเข้าตั้งนานเลยโอ้โห ไม่ได้ถ่ายเลย โอเคครับซ้อขอบคุณมากครับซ้อครับ
มันเหลือ
สวัสดีครับ
เก่าคือเก่าเสียใหญ่นี่
เป็น สุสายใยน้องวันปัน
ต่อให้เราบอกก็คือเก่าอาจจะลงมาบางแต่ก็คือเก่า
แฟนคลับ FC ก็เอาหมูกระทะมาให้นะ
มันไม่สามารถ
ครับผม
แต่มันบ่แม่นคนสองคนเฝ้าเว้าเฝ้ารู้เรื่องเฝ้าเขาแม้มันอยู่ด้วยกัน ส่วนมาก มาลงมา
เออ
กินเลยค่ะมัน ไม่ ฮัลโหล
มัดกินเลยลงมา
สองคนนี่ตายแล้ว
อ่า
ก็ไหวแล้ว นี่ก็บ่กินหมูนี่อันนี้มากินต้มผัก
เจ้าภาพครับเจ้าภาพเชิญครับเจ้าภาพ
นี่มากินต้มผักนะนี่ โอ้ยบ่ได้เลย
นางเอกสวยปันปันนะวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มา
มาเสิร์ฟค่ะ มาเสิร์ฟว่ามัน
มันต้องกินด้วย
กินได้แค่ผัก
นิสัยดีมากเลยน้องปันปัน take care พี่สาวตลอด พี่สาวก็ take care ตลอดเหมือนกัน
บอมาแอบแปะซื้อมากินฟรี
ไม่พี่สาวก็รักเธอมากเลยนะ สู่สายใยเนี่ย
น้องๆก็รักแกทุกคน
อ่า เอาซะหน่อยครับแฟนคลับ FC บรรยากาศครับผม
ชมพู่
อ่า
มาแม่
ชมพู่มาอีกคนนะ
เรียนเชิญนางค่ะ
โอเคครับผมสวัสดีครับทุกคนสวัสดีน้องไอด้า
เชิญค่ะน้องๆลงมา เดี๋ยวมากิน
ไอด้าจ๋าสวัสดีจ้า
ไปแล้วค่ะ
ไอมาร์ทสวัสดีจ้า นี่ครับโอเค
ลงมาลงมา
อันนี้น้องวันปันคนสวยนะสวยไม่พอดันโสดซะอีกเนี่ย
สวยพอ
โสดอีกต่างหาก
กินเยอะ
<laughs> โอเคนะครับสวัสดีครับ
สวยไหม
สวัสดีครับผู้จัดการครับผม
สวัสดีครับ
ตรงไหนช่องผม
FC ที่ เคารพรัก ที่ ให้ความเมตตากับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยดีเสมอมาครับ
ครับ
ครับผมวันนี้ป๋ามด ช่องป๋ามด อยู่ยาวลำเพลิน Official มีอะไรจะมาถามผมครับวันนี้
ก็ไม่ ก็อยู่เจอทุกวันเลยนะต้องให้ผู้จัดการ
จ้า เจอกันทุกวันแต่ว่า
อ่า
ไม่ค่อยได้มานั่งคุย
ครับผม ก็ แต่ก็รู้จักกันมาก่อนแล้วก่อนจะมาเป็นผู้จัดการสาวน้อยใช่ไหม รู้จักกันมา
ตั้งแต่ป๋ามาแรกๆนั่นแหละ
แต่ไม่รู้ว่าผมเป็นใครหรอก
นะไม่รู้
แต่ไม่รู้ มาจากไหนใครอะไรอย่างเงี้ยนะ
จิโกจิโกรู้ว่าเป็นจิโก รู้ว่าป๋ามดเป็นจิโก
<laughs> เหรอ
เห็นอยู่เห็นเพี้ยนพ่าน
เป็นพาดอยู่แถวแถว ข้างเวที
เป็นไง อยู่นี่กี่ปีแล้วป๋าดูแลกันมากี่ปีแล้ว
นะ ปีนี้ปีสาม
ฮะ3 ปีเหรอ
จะ4 ปีปีหน้าแล้ว
แสดงว่าตั้งแต่ยังไม่ลาดคอนกรีตดิข้างหน้าโดมอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
3 ปี
3 ปีใช่3 ปีประมาณ3 ปีปีนี้ปีที่สาม
สร้างโดมหรือยังป๋ามา
ฮะ
เขาสร้างโดมหรือยังหลังคา
ได้เรียบร้อยหมดแล้วสร้างแล้วสร้าง
สร้างแล้วแต่ว่ายังเป็น ที่โคลนอยู่ข้างหน้า
ยังเป็น ใช่ยัง ยังไม่ซื้อที่ตอนนั้นน่ะยังไม่ซื้อที่ ไม่ซื้อที่ต่อ แล้วก็ซื้อแล้วก็ถม
อยู่มา3 ปี
3 ปี
มีความรู้สึกอย่างไร
ก็โอเค ก็ไปเรื่อยๆ ไปช้า
ช่องป๋ามดมีคนรู้จักผมไหมเนี่ย
ๆก็ โอ้เขารู้จักอยู่แล้วเขารู้จักทั่ว
เอาเหรอ
ไทยคาซี2 ล้านกว่ารู้จักผู้จัดการอยู่แล้ว เพราะว่า
อ่า
คือผู้จัดการเนี่ยเคย มาประจำอยู่แล้ว
อ่า
ก่อนจะมาเป็นผู้จัดการสาวน้อยใช่ไหม ใช่ไหม มาเป็นผู้จัดการสาวน้อยมาประจำอยู่แล้ว
มาช่วยมาช่วย
มาเป็นผู้จัดการเลยอำนาจเบ็ดเสร็จอยู่ที่ผู้จัดการ
มาช่วย
ก็หลาย ๆ อย่างเป็นตัวแทนของบอส
แล้วแต่เขาจะมอบหมายให้ไปทำอะไร
ครับผม
ไปทำเอกสาร
ทุกอย่างอ่ะเห็นแล้ว
ทำธุระ
ทำธุระ
เจรจา
งานเจรจาคิวงานต่างๆ
แล้วแต่บอสเขาจะใช้
โอเค ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งอ่ะได้มาคุยกับผู้จัดการเพราะเจอทุกวันทักกันทุกวันแต่ไม่ค่อยได้คุยกันแบบนี้
เอาแต่ก่อนป๋าอยู่
ครับผม
รู้จักกับพี่คำม่อนมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหม
ใช่
เคยอยู่ด้วยกันมาก่อน
ใช่
ตอนนั้นอยู่วงศรีอีสานเนาะ
อีสานเมื่อก่อนเขามาอยู่ด้วยกันรู้จักกันนะน้องๆก็ใจดีแล้วมีผู้หลักผู้ใหญ่เขา
ช่วงนั้นก็รับราชการอยู่
ฮะ
ช่วงนั้นรับราชการอยู่
ทำรายการอยู่ ทำรายการอยู่ตอนนั้น โอเค พี่การก็ขอบคุณผู้จัดการอย่างยิ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะต่อเซอร์วิโก้ทหาร
อ๋อ
สวัสดีครับ
อันนี้ไฟเซไฟเซ
ฝ่ายเสสวัสดีครับเส
สวัสดีอัญญะ
เขาศิลปินเดี่ยวเลยนะนั่งพูดโอ้โหไม่ธรรมดา โอ้โหสุดยอดจริงเป็นกระบอกเสียงให้สาวน้อยนะ เป็นคนสนิทของบอสอีกหนึ่งคนนะครับ เป็นทหารนะ วันนี้มากี่วันครับผม
มาวันเดียวครับผม
โอเคครับ คุยธุระกับบอสอยู่เดี๋ยวถ่ายต่อไปเรื่อยๆ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับเสยดอน
บ สวัสดีครับป๋า
วันนี้ บารมีคุณพ่อมาเลยวันนี้
ทั้งพ่อทั้งแม่มาหมดเลยครับ
แม่หมดเลยแม่ครับสวัสดีครับแม่ อ๋อมาหมดแล้วน้องสาวก็มา ยอดครับผม
มาดูอยู่ใกล้บ้านครับ
อยู่ใกล้บ้านพ่อกิโลพ่อ
90 กว่าโลมั้งครับเนี่ยไม่ถึง 100 โล
อ๋อไม่ไกล
<laughs> ไม่ถึง100 โล
พ่อเสยนนท์นะ
ครับ
มาให้กำลังใจลูกชาย
ต้องมาดูครับ
น้องพ่อคุยกับพ่อแล้วสบายใจ มีความสุข
ครับ ครับ <laughs> ครับ
เพราะพ่อเขาใจดีอะ โอ้ตอนนั้นมาใหม่ก็ลุยงานน่าดูนะพ่อนะ
เรื่องงานน่าดู
พอตอนนี้ก็คือมันไปเข้าที่เข้าทางแล้วนะ
ตอนนี้ก็เตรียมวงสอง
ใช่
เตรียมรถลำโพงวงสองอยู่
ก็วงสองอยู่ใช่
ครับ
วงแรกก็เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วก็
ตอนนั้นพ่อก็หมักไม่ง่วนโอ้โหกว่าจะ
อันนี้ นี่ก็ดูเออนี่เดิน
รู้ ล่วงไปได้ ตอนนี้วงสองถึงไหนแล้วพ่อ
วงสองกำลังทำรถ
อ๋อ
เดี๋ยวช่างทำตู้ลำโพงเขาอาทิตย์หน้านี่แหละครับ
อ๋อ
เขาอาทิตย์หน้า
ก็จะเข้าจะเสร็จเมื่อไหร่ครับพ่อฮะ
ไม่รู้ว่าจะหลังเมษาสักเดือนเดือนกว่าๆเสร็จแล้ว
อ๋อก็เรียบร้อยแล้วก่อนเปิดวงนะพ่อนะ
ครับ ครับก่อนเปิดวง
ครับแฟนคลับ FC ครับก่อนเปิดวงฮะคุณพ่อดำเนินการวงสองดนตรีเครื่องเสียงสายฟงสายไฟคุณพ่อ
เรียบร้อย
รับผิดชอบหมดครับผมก็ประมาณเดือนกว่าๆนะพ่อนะ
ครับ
โอเคครับขอบคุณพ่ออย่างสูงนะครับผมพ่อครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับอันนี้วงสองนะพ่อดำเนินการอยู่วงแรกของพ่อจัดการเรียบร้อยไปแล้วจากนั้นคุณพ่อเหนื่อยนะดูเหมือนกันนะ
<laughs> โอ้ก็อ๋อเหนื่อยก็ภูมิใจ
โอเค <laughs> ภูมิใจ
ที่ได้ทำให้สาวน้อย
ใช่ใช่
ครับ
มันก็ ผลงานออกมาก็สุดยอดเลยพ่อ
ครับครับ
โอเคครับคุณพ่อครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพ่อครับโอเค